ไม่เอา
หลับตาอย่ายิ้ม
พี่จิ๊กคะเป็นยังไงคะศพรายนี้
อย่ายิ้ม
พี่จิ๊กว่าเป็นยังไงคะแต่งยากไหมคะ
ยากมากค่ะอันนี้ดื้อมากศพดื้อมาก วุ่นวายเหมือนเพิ่งตายวันแรกอะ
อันนี้ก็คือพี่จิ๊กยัง
หมุนขึ้นได้อย่างเดียว
รังสรรค์ผลงานไม่เสร็จนะคะ
เขียนลงไม่ได้
หลังจากที่อยู่บนรถเมื่อกี้คือไม่มีไฟแดงให้จอด
เอาลงไม่ได้เออ
ถ้ามันถึงหักอย่างเงี้ย
พี่จิ๊กก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอถึงคาเฟ่แล้วพี่จิ๊กเขียนให้อีก
อ๋อเหรอมันเอาลงไม่ได้เหรอถ้าดิบลองใต้มือพี่จิ๊กให้หน่อย
ก็ดิกลองน้ำเหลืองนิดนึง
อีเวน
เดี๋ยวน้ำเหลืองเปื้อนมือพี่จิ๊ก
เอาลองหน้าผากค่ะพี่จิ๊กจะสัมผัสแบบลองหน้าผาก
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวน้ำเหลืองเปื้อนมือเหรอ
อยู่เฉยๆค่ะ
ต้องหลับตาไหม
หลับตาค่ะข้างนี้ยาวกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มข้างนี้
ไม่แต่ว่าตาคนเรามันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
มึงลองดู
ไม่ตากูเท่ากัน
โอ้โหมัน
เฮ้ยได้อยู่
มันยาวกว่าต้องเติมข้างนี้หน่อย
คิดไปเองมันเท่ากันอยู่แล้ว
โอเคงั้นเอาเลย
ไป
ไม่เขียนเพิ่มแล้วเด้อ
โยกย้าย
จะแจ้งความ
นี่เราจะมาบอกค่ะ
ปล่อยมือ แอบบ้างมันดี
มันน่ากลัวมาก
ใช้ได้เด้ออุ้ยอีกด้านหนึ่งก็โอเค
เอาแล้ว
อีกแล้วก็โอเค
อีกด้านหนึ่งก็โอเคนะ
โสดทั้งสอง
แบ่งกันคนละ แบ่งกันแบ่งกัน
กำลังจะ
คนละเล่นกล้ามเลยอ่ะ
สิริมงคลของกลุ่ม
ปริญญาโท
เอาแล้วมิว
ฉันเอาด้านนี้
ตอนนี้เป็นเจ้าที่อยู่นะคณะศาสตร์
อุ้ย
เอาแล้วมิว
ตอนนี้เราจะมาล่องเรือกันเรืออยู่
เอาไม่คุยกับแม่แล้วเหรอ
ค่ะจะมาบรรยายให้ฟัง
อันนี้มากับเจ้าถิ่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นหมา
อ้าว กูกัดมึงเลย กำลังจะลงเรือนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สุดเขตดิสุด
สุดแค่
ทำไมฉันรู้สึกฉันพูดแปลกๆวะสโตรกปะเนี่ยอยู่สุดเขตแดนสยาม
ใช่ค่ะ
น้องอยากทำงานเป็นงานอะไรคะ
เนี่ยจะเอาไปเป็น
มีตัวเลือกไหม
call center จะเอาไปเป็น call center
เพลงขึ้นค่ะเดีย
เดี๋ยวเราคนละนั้น Whenever you are เนี่ยพอเราขึ้นเรือเราก็จะไปไหว้อะไรนะแม่พระยาศรีสัตนคราช
อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่กันที่แม่น้ำโขงนะคะ
บันไดแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
Every night in my dream
I see
I see you นี่แหละเราจะขึ้นเรือเนาะ
เป็นเพลงที่ออกเป็นมงคลมงคล
ตอนนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ภูผาม่าน
มันน่าจะมีไอ้นี่เนาะ น่าจะมีเรือที่แบบว่า
ท่านภูผาม่านมันอยู่ขอนแก่นอ่ะภูผาม่าน
ขี่ไป
ไม่อันนี้ครับผาม่านด้วยกัน
อ่า
ขี่ไปเรื่อยๆลงตามจังหวัดอะ
ซึ่งเขามี เขาให้ปีนขึ้นไปแล้วก็เล่น zipline
เย้
เย่เรามาแล้วนะคะเป็นการเที่ยวที่แบบว่า
คนน้อยมาก
แงวแงวแงวคนน้อยมาก
หลังจากเมื่อวานนี้เราขึ้นห้ามคนแออัดวันนี้เราต้องน้อยมันต้องให้ balance กันเนาะ
เหงาเลย
balance เกินไป
เหงามาก
ไม่รู้จะคุยกับใครแล้ว
ใครกลับก่อนเสียใจด้วยนะคะ เราจะไปปอยเปต
ตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่ปอยเปตนะคะแอบ
มันอยู่กัมพูชา
เอาเหรอ
คนละที่ไปอีก
เฮ้วันนี้มีหมามาส่งด้วยหมายถึงที่นี่
อ้าวอีเลว
ก็ ไปส่งพี่นานะเหรอฮะ โกฮะ โกไปเที่ยว โกไปหาหมอ <laughs> เย้วันนี้เราก็ใกล้จะเก็บปิดใกล้จะหมดทริปเราแล้วนะคะ ขอบคุณหมิวที่มาส่งขอบคุณหมิวและบ้านหมิวสำหรับทั้งทริปนี้เลย
ของอะไร
happy ที่สุดก็คือ โกนี่ก็ไม่ใช่
ไม่สุดคือไป
ชอบที่สุดก็คือเมื่อวานจ้ะ <laughs> ก็คือเมื่อวานที่ไปล่องเรือกินข้าว เที่ยวคาเฟ่ ที่สุดแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้คือ
ขอบคุณ อันนี้คือทรหดอดทนมากเหมือนเอากูไปเรียนรอดอ โกยังไงก็ได้ยาชีนะ
ไม่ใช่
ขอบคุณทุกคนที่เข้าดูคลิปนี้นะครับขอบคุณที่คุณแชร์ไปก่อนได้นานด้วยค่ะ
โจเขามือ
ไม่ได้พูดประโยคนี้นานมากโกขอมือ โกโชว์เขามือ โกขอมือ
เอาจังหวะหน่อยโกเขามือหน่อย
วาย
โกเสียหน้า
<laughs>
เอาใหม่โกเขามือมือ มือขอมือหน่อย
ถึงนะจอดรถ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยเอ๊
โอเคกูคงไม่ได้กลับบ้านหรอก ถ้าอีโกไม่ให้มือเนี่ย
จอดรถอะไรล้อรถ
จอดรถ เช็ดน้ำลายโกโอ้ยโกโกรับตาทำไมอ่ะ
แสบตา กลับไปเช้าๆก็จะได้กลิ่นโกแกเช้าๆก็จะกัดที่นานะเลยใช่ไหมน้องโก
กับคอนโด
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ไอ้เจ้าโกแกอุ้ยเกาทองไม่ได้นี่นะ
ดึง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 ก็ได้ทุกอย่างยกเว้นหงาย
อ๋อ
ทำอะไรมันก็ได้อะยกเว้นจับมันหงาย
ไอ้โก ขอดูหูหน่อย
สลบมาแสบตา
โกแก โกที่วางมือสบายปะ ที่วางมือสบายปะโก
โกกลัวกล้องโกไม่ชอบกล้อง
ไอ้โก เฮ้ย <laughs>